หาสมุนไพรนะครับเราก็มาเจอแล้วนะครับม้ากระทืบโรงนะครับนี่เขาจะเป็นเถาแบนๆแบบนี้นะครับ แต่ลักษณะเถาของเขาจะจะแตกต่างจากเถาอื่น จากเถาวัลย์อื่นนะครับ แต่ของเขาจะยาวยาวมากครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู นี่ครับ
โดนกันไปแล้ว
นี่ครับ ยาวไป
ไปไปเรา
นู่นยาวขึ้นไปนู่นนะครับ ประมาณ สามสิบยี่สิบสามสิบเมตรขึ้นไปหายอดนะครับในเถาเขาใหญ่มากเลยครับ แต่ว่าเวลาเราเอาเราจะตัดเถาเขาทั้งหมดนะครับ ให้เอาไปปลายเอาไปใช้งานนะครับ เอาเอาไปปลายไปใช้งาน ถ้าถ้าเราตัดหมดแล้วเขาจะไม่เกิดอีกนะครับ แล้วกว่าจะเขาโตได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายสิบปีนะ กว่าจะโตได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นสรรพคุณของม้ากระทืบโรง ได้หลายอย่างนะครับ แก้โรคหลาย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 อย่างนี่ครับ เราจะอนุรักษ์พวกเถาวัลย์ใหญ่ๆไว้แล้วเราจะเอาจะไปปลายเขา ถ้าหัวแม่มือหัวแม่โป้งก็เอาไปได้นะครับ เอาไปกินได้ นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ